ที่วัดวิมลประชาสรรค์ตำบลศรีมงคลอำเภอบึงสามพันนางสาวเมตตาสิญญบุตรนายอำเภอบึงสามพันเป็นประธานในโครงการอุปสมบทพระและบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนายพิธพรวิพิธการประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้ปกครองเข้าร่วมงานนายกรีทิมโตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีมงคลกล่าวรายงานว่าองค์การบริหารส่วนตำบลศรีมงคลได้จัดโครงการอุปสมบทพระและบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนถวายเป็นพระราชกุศลเป็นประจำทุกปีทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูต่อบิดามารดาและผู้มีพระคุณส่งเสริมและปลูกฝังค่านิยมในวัฒนธรรมและประเพณีส่งเสริมเยาวชนและประชาชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และห่างไกลยาเสพติดส่งเสริมเยาวชนและประชาชนรู้หลักในการศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องและร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยมีประชาชนเข้าอุปสมบทจำนวน 11 คนและเยาวชนเข้าร่วมบรรพชาจำนวน 23 คนด้านนางสาวเมตตาสิญญบุตรนายอำเภอบึงสามพันได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองและญาติพี่น้องของพระภิกษุและสามเณรซึ่งนอกจากจะถวายเป็นพระราชกุศลแล้วยังได้ทดแทนพระคุณบิดามารดาบุพการีผู้มีพระคุณและถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตนเองที่จะได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนและฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นคนดีมีศีลธรรมมีระเบียบวินัยและเป็นคนดีของประเทศชาติในอนาคตต่อไป
ครับ สำหรับ ปีนี้นะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีมงคลนะครับก็ได้ จัด งานโครงการประเพณีบรรพชาสามเณรและอุปสมบทพระนะครับก็เนื่องจากศรีมงคลนี้ก็ได้ทำมาหลายปีนะครับซึ่งก็มองเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนนะครับที่เพื่อที่จะได้ศึกษาธรรมะรู้จักธรรมะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในทางพุทธศาสนานะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบล ก็เห็นความสำคัญว่าในฤดูเด็กภาคปิดภาคเรียนนี่นะครับซึ่งเด็กก็จะมีเวลาที่ได้อบรมตรงนี้ดีกว่าที่จะไปอยู่เฉยๆนะครับซึ่งก็ช่วยเหลือ ผู้ปกครองที่จะช่วยดูแลอบรมบ่มนิสัยของเด็กให้ประพฤติดีประพฤติชอบ ต่อไปครับ